คุณจตุพรพรหมพันธ์ได้แจ้งให้ทราบผ่านรายการประเทศไทยต้องมาก่อนว่าตนเตรียมให้ทนายความสั่งฟ้องนายหนุ่มโคราชและพวกที่มีการปล่อยข่าวเกี่ยวกับเงิน สี่สิบสอง ล้าน โดยเตรียมฟ้องคนที่พูดและคนที่เข้ามาคอมเมนต์ให้เกิดความเสียหายเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท งานนี้คนที่รับงานและคนที่ให้ท้ายโดนหางเลขกันเป็นแถวแถว
เพราะเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดว่า เรามองเห็นหลากหลายเรื่องราว ที่พวกนี้รุกเข้าไปในสื่อ นะครับรุกเข้าไปในแต่ละส่วนปฏิบัติการ ไอ โอ นะครับโจมตีทางทางนี้เห็นได้อย่างชัดเจนแพลตฟอร์มเดียวกัน นะครับแล้วพยายามปั่น ปั่นจนกระทั่งติดโง่
อืม
นะครับไอ้เรื่องเงินสี่สิบสองล้านนะ ที่ผมบอกว่าปลายทางที่จะตายจริงเนี่ยครับก็คือนะครับไปที่พรรคเพื่อไทยเองนะครับ
ครับ
เพราะเนี่ยนะครับ ไอ้คนที่มันกูข่าวเรื่องนี้มาเนี่ย มันต้องกูข่าวร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเนี่ยครับคนที่รู้ข้อเท็จจริงเขาไม่มีวันจะชี้มาที่ผมได้เด็ดขาด เพราะเนี่ยนะครับคนที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมนั้น ไม่ว่าค่าอะไรจะไม่มีใครเคยมาเบิกที่ผม เพราะผมไม่เคยดูแลเรื่องการเงิน แต่ว่ามันต้องการกูข่าวร้อยเปอร์เซ็นต์ และท้ายที่สุดเนี่ยนะครับพอผมบอกว่าณัฐวุฒิดูแล ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสามเนี่ย และก็จนกระทั่งปีห้าเจ็ดเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งณัฐวุฒิสามเหตุการณ์ต่อเนื่องตรงนั้น ข้อเท็จจริงมันก็เป็นอย่างนั้น และท้ายที่สุดโอ้โหนี่ประกาศไม่นะครับไม่เป็น เอฟ ซี ไม่เป็นนายแบกอะไรคุณเป็นใครคุณหนีคดี
อืม
และหนีคดีอะไร คดีเนี่ยนะครับไอ้บรรดาติ่งหน้าโง่ที่ผมบอกว่าติ่งโง่ไง ไปปิดล้อมปปช แล้วทีนี้ถามว่าปิดล้อมเรื่องอะไร ก็เรื่อง คุณยิ่งลักษณ์ ผมเนี่ยนะครับแถลงที่เป็นว่าอย่าไปทำ เพราะทำให้ปปชเขามีความชอบธรรม ว่าคุณไปรุกเขาก่อน เนี่ย ไอ้ที่มาคูข่าวเรื่องเงินสิบสองล้าน
ครับ
และไปเกี่ยวข้องกับความตายเนี่ยนะครับที่วัดศรีเอี่ยม ในการชุมนุมกปปสซึ่งผมก็เพิ่งรู้จากนะครับจากปากมันเอง ผมก็บอกว่าเนี่ยเอาคนแบบเนี้ย มาปั่นจนกระทั่งเกิดความวุ่นวายในกระแสต่างๆ ทั้งที่มันเป็นความเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คือถ้ามันมีความจริงอยู่บ้างเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยนะครับคนที่เป็นแกนนำเนี่ยจะไม่มีใครกล้าพูดถึงผมเลย ผมได้ยังได้อธิบายความว่า ถ้ามันยักยอกเงินไปอย่างนั้นจริง หลังจากเหตุการณ์เนี่ยเขามาโหวตเลือกผมเป็นเอกฉันท์ให้เป็นประธานนปชนะ
อืม
ผมไปขอร้องท่านอาจารย์ธิดาบอกเขาช่วยมาเป็นแทนก่อน แต่ไม่ต้องเลือกใหม่ผมขออนุญาตที่ประชุมนะ วันไหนที่ผมต้องการเป็นผมจะสะกิดอาจารย์ธิดา ว่าผมจะนั่นแหละ ก็มีมติร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไง แต่ว่าเนี่ยนะครับ คนที่อยากยอกเงินคนเนี่ย เห็นไหมถ้ามันมีเรื่องอย่างนั้นอยู่จริงอ่ะ ใครมันจะโหวตอย่างนั้น แล้วก็ยังยาวนานมานะครับหลังจากมาเป็นก็ยาวนาน นะครับจนกระทั่งก็แยกย้ายกันไป เราทุกคนต่างก็รู้กันเต็มอกอยู่แล้ว ว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่ต้องการจะปั่น ที่ผมพูดเรื่องนี้อีกครั้งเนี่ยนะครับวันนี้ วันเสาร์แล้วนะ
นับถอยหลังให้
นับถอยหลังเนี่ยครับไปถึงวันอังคารนะผมจะบอก ไม่ว่าอยู่ในเพจของไอ้หมอนั่น ของนายหนุ่มโคราชไปถามพวกโคราชก็ไม่รู้จัก ทีนี้เนี่ย หรือว่าเพจอื่นใด
อืม
ที่เอาข่าวเรื่องนี้ไปลงเนี่ย และไปคอมเมนต์
ครับ
ในลักษณะหมิ่นประมาท แจ้งจะดำเนินคดีคดีละหนึ่งแสนบาท ให้ทีมทนายความห้าหมื่นให้พีทีวีห้าหมื่น พีทีวีก็ไม่ค่อยมีตังก็ได้โอกาสกันพอดีเอา
อืม
เพราะเนี่ยนะครับตัวอย่างคดีนี้อย่างที่ผมบอกผมชนะมาร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้อง และเนี่ยนะครับโดยข้อเท็จจริงมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยครับเราชุมนุมอยู่บนสนามความเป็นความตายเนี่ย ใครมันจะไปสนใจเรื่องเงิน ก็ขนาดชุมนุมเสร็จนะครับชุดหนึ่งถูกเอาตัวไปไว้ที่ค่ายนเรศวร ผมเป็นผู้แทนราษฎร และกับพวกที่เหลือเนี่ย วันนั้นเนี่ยถ้าขังผมต้องขออนุญาตในที่ประชุมสภา
ครับ
ก็ปรากฏว่าผมก็ต้องอยู่ข้างนอกก็อยู่ด้วยการสุ่มเสี่ยงนะ และคอยไปงานศพเนี่ยนะครับของคน ที่ตายขึ้นมาใหม่ก็อีกหลายกรณี ทีนี้เพื่อจะบอกว่า พอเนี่ยนะครับ พอ ยุติการชุมนุม เอา คนมาเต็มอิมพีเรียลคนเดือดร้อน ไม่มีเงินเพราะมันไม่มีเงินเพราะณัฐวุฒิเขาดูแลและณัฐวุฒิก็ถูกเอาตัวไป
ครับ
นะครับที่ค่ายนเรศวรแล้ว ผมเนี่ยก็บอกกับคุณรังสีเสรีชัย จัดคอนเสิร์ตหาตังค์กันดีกว่าในพื้นที่ที่ไม่ประกาศพรกฉุกเฉิน ได้ตังค์มาล้านกว่าบาท ก็มานะครับมาเทบอกคนว่าได้มาเท่านี้นะ
อืม
แล้วก็ ถัวเฉลี่ยช่วยคน ผมไปนั่งหน้าที่ทำการนะ นะครับใครบอกมาก็อะไรก็ผมนี่ได้หมดจนกระทั่งไอ้บรรดาเนี่ยนะครับทีมก็บอกว่า พวกแกนแกนก็บอก คุณจตุพรกลับบ้านนะ เพราะผมผมนั่งนี่เขาบริหารไม่ได้เพราะใครขอผมได้ทั้งนั้น แต่ว่าเนี่ยนะครับเพื่อจะบอกว่าเขาก็เนี่ยไม่มีตังค์เลย ไม่พอก็จัดที่อิมพีเรียลอีกครั้งหนึ่ง ไอ้นั่นนะครับเบื้องต้นต่อมาเนี่ยนะครับก็ยันกับรัฐบาล จนกระทั่งมีการเยียวยาอะไรกันที่ว่า แต่อย่างไรกันก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ คือการอธิบายของคนเนี่ยนะครับที่มากู่ข่าวอันนี้ ความจริงที่ผมบอกว่าติดโง่ไง เพราะปลายทางก็รู้อยู่แล้วว่าถึงนั่นพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับปลายทาง
ครับ
แต่เนี่ยครับผมก็ระมัดระวัง
อืม
ผมบอกไปถามคุณทักษิณ คือถ้าฟังภาษาคนรู้เรื่องเนี่ย นะครับไม่ใช่ว่าวันก่อนได้ถามทักษิณวันนี้ทำไมถามณัฐวุฒิก็สื่อบอกว่าณัฐวุฒิคุณมาอธิบายเนี่ย พอไม่อธิบายผมก็ต้องบอกให้ณัฐวุฒินะ มาอธิบายเนี่ย แล้วเขาก็อธิบายตามสไตล์ของเขาไป แต่ว่าเพื่อจะบอกว่า ความจริงมันมีอยู่เท่านั้นนะ ไม่เป็นอื่น นะครับไอ้ถ้าเป็นจริงอย่างที่อย่างที่ไอ้นี่ป่วนมาเนี่ย นะครับป่านนี้ที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยกระบวนการคนเสื้อแดงเดิม เรียงหน้ากันมาแล้ว แล้วใครใครเรียงหน้าเข้ามาบ้างเนี่ย รู้เต็มอกกันทั้งนั้น นะครับจะไปสาบานสาบแช่งกับดวงวิญญาณวีรชนก็ยังได้ที่ผมต้องอธิบายเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่านี่คือการดิสเครดิต เพราะกับสิ่งที่กำลังจะเกิดเห็นไหมตอนตอนเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเกือบเอาผมไปขังไว้แล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดกระบวนการพยายามจะวิ่งถอนการประกันแต่เขายังหาเหตุไม่ได้นะ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น ผมก็บอกว่าพยายามที่สกัดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันไม่มีทางไปสกัดอะไรใครได้ นะครับบางบางช่องเนี่ยร้องขอเลย
ครับ
นะครับ ชัดเจนแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันปิดได้ไม่หมดหรอก นะครับยังมีอีกหลากหลายช่องทาง ที่จะไปสื่อความนะครับที่ยังไปออกรายการกันได้อยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมเองก็เห็นว่านี่มันช่วงปลายปลาย คล้ายๆกับกรณีตอนคุณเศรษฐา
ครับ
ตอนคุณเศรษฐาเรา เราเห็นภาพนี้นะครับ ที่คุณทักษิณไปสนามกอล์ฟคุณอนุทิน
อืม
และก็เห็นภาพคุณอนุทินนะครับมาที่บ้านจันทร์สองล่า กับคุณเนวิน หลังจากที่ไปเขาใหญ่ไม่กี่วันก็เปลี่ยนรัฐบาลนะ วันนี้เนี่ยครับ ผมมองภาพเชิงซ้อนนั้นเลย ว่ามันก็เป็นเรื่องเหล่านั้น นะครับเพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงถัดจากนี้ไปเนี่ย กับเรามีปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ ด้านความมั่นคง เราไม่รู้ว่าหลังวันที่ยี่สิบห้าคดีตากใบ ขาดอายุความเนี่ย
อืม
ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับเชื่อขนมกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครมา และก็ท้ายที่สุดอะไรจะเกิดเรื่อง จะเกิดเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือจะลุกลามออกมาข้างนอก อย่าไปประมาทกับความรู้สึก กับความตายของประชาชน เพราะผมฟังดูนี่ครับดูเหมือนว่า ดูแล้วเหมือนไม่มีอะไร แต่เพราะประมาทแบบนี้ไม่ใช่อะ ที่มันเกิดความเสียหายตลอดระยะเวลา ที่มีการตัดสินใจผิดพลาดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
แล้วก็ผิดพลาดยาวมาจนถึงบัดบัดเนี่ย ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ คุณทักษิณน่าจะต้องคิดให้มากเรื่องนี้ เพราะนะครับมันเป็นปฐมบท ว่าวันนั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช้นโยบายผิดพลาด ปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย จะไม่เป็นปัญหาเหมือนทุกวันนี้ อย่างมากมันอาจจะมีอะไรบ้างก็ได้แต่ว่าไม่ใช่หลังจากปีสี่เจ็ด เพราะนโยบายเนี่ยนะครับ เรื่องการเมือง ผิดพลาดแล้วนะ เรื่องการตัดสินใจที่ผิดพลาด พอมันเกิดขึ้นแล้วมาแก้ภายหลังมันแก้ไม่ได้
อืม
นี่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะยี่สิบปีจะยี่สิบปีแล้วเนี่ย ไปหยุดเนี่ยนะครับปัญหาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่มันเป็นรอยปริเนี่ยครับขึ้นมาใหม่จากแผลเดิม นี่คือสถานการณ์ที่น่ากังวลมากที่สุด เพียงแต่ว่าเขาจะคิดได้ทันหรือไม่ เพราะผมดูไอ้ที่สัมภาษณ์มาเนี่ย ไม่ได้ยี่ระ แม้ว่าจะพูดยังไงก็ตาม แต่ว่าขนาดพูดให้ดูดีหน่อยยังพูดไม่ได้เลย พูดให้คนสบายใจหน่อยยังพูดไม่ได้เลย
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับผลลัพธ์เราก็มองเห็นปลายทาง
ครับ
และผมไม่เชื่อว่า เวลามีปัญหาพวกนี้จะรับมืออะไรกันได้นะ เพราะฉะนั้นที่เล่าเรื่องให้ฟังกันมาเนี่ย ไม่ว่าเรื่องพลังงานน่าวิตกที่สุด และเรื่องดินแดน นะครับที่จะเจรจาและมีปัญหา และรวมกระทั่งเรื่องบ่อนซึ่งตัวละครเนี่ยเริ่ม ชัดขึ้นชัดขึ้น และมันใกล้จะเป็นจริง เรื่องการขายแผ่นดินเนี่ยนะครับพวกนี้ดูเหมือนว่ายังยังลึ่งลังลึงไม่เลิกความคิดนะ มันตัวเลขผลประโยชน์มาโหฬาร ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็วาดหวังว่า เส้นทางถัดจากนี้ไป นะครับกระบวนการต่างๆเราลองดูว่าวันพุธหน้าเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญ จะหยิบเรื่องที่คุณธีรยุทธ์ สุวรรณเกษรมาพิจารณา มีคำสั่งเลยหรือไม่หรือนัดฟังคำสั่ง ในพุธถัดไปหรือว่าสั่งเลยนะพุธนี้
อืม ๆ
และเมื่อสั่งแล้วเนี่ยจะอย่างไรต่อ
ครับ
เพราะมันจะมีเรื่องอื่นจ่อเข้าไป
อืมๆ
นะครับอีกหลากหลายเรื่องราวจะมีเรื่องอื้ออึงเต็มกันไปหมดบางเรื่องเนี่ยนะครับเราเองก็ นะครับคือในทางการเมืองถ้าคนผ่านการเมืองในยามอื่นนั้นอาจจะไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องแต่วันนี้ทุกอย่างเป็นเรื่อง <coughs> ในวันที่การเมืองตระบัดสัตย์ ในวันที่เศรษฐกิจหลอกลวง ในวันที่สังคมต่ำทรามนั้น ประเทศเนี่ยนะครับเราจะหาความจริงไม่ได้ ผมก็บอกว่าเนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกกับพี่น้องว่าเราต้องยืน และก็ต้องทนนะครับกับความเสงเคร่งทั้งทั้งคนและก็สังคมในขณะนี้แต่อย่างไรก็ตามนั้น ผมวาดหวังว่ากระบวนการต่างๆจะได้ยุติความเลวร้ายของบ้านเมือง ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ผมเชื่อว่านะครับถ้ารัฐบาลมีอันเป็นไป บ่อนจะไม่เกิด ถ้ารัฐบาลมีอันเป็นไป การเจรจาต่างๆเพื่อที่จะปิดเกม นะครับเราจะไม่มีปัญหาเรื่องดินแดนและผลประโยชน์ชาติ นะครับรวมกระทั่งเรื่องที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีไม่มีใครกล้าหรอก
ครับ
นะครับถ้ารัฐบาลอื่น ยกเว้นว่ารัฐบาลพันอย่างนี้เรื่องเหล่านี้จะมีความกล้านะครับแม้กระทั่งเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตก็จะได้วางใจ
อืม
เพราะผลประโยชน์เนี่ยนะครับมันมันรออยู่จากการขายแผ่นดิน ดังนั้นเนี่ยนะครับก็วาดหวังกันว่าพี่น้องจะได้ติดตามสถานการณ์ กันอย่างใกล้ชิดหลายคนบอกทำไมพูดจะต้องพูดย้ำ พูดจนกระทั่งทุกคนเนี่ยส่งเสียงเหมือนกันหมด สามสี่ห้าเรื่องราวที่ผมพูด
เข้าใจตรงกัน
เข้าใจได้เข้าใจเหมือนกัน
ครับ
คือถ้าพูดทีเดียวหายเลยก็เสร็จก็เสร็จโจรเนี่ย
ก็เหมือนฝ่ายค้านเวลาเนี้ยครับ
นะครับพูดทีเดียวหายเลย
<laughs> หายเลย แล้วก็พอคนมาถามก็บอก ก็พูดแล้วครั้งนั้น แต่ว่า
อ่ะ
พูดทีเดียว แล้วหายไปหลายเดือนเลย
อ่ะ อ่ะแล้วมันต้องขยี้กันทุกวัน นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้หยุด
ครับ
นะครับเหมือนผมถามตอนที่ก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่
ครับ
ถ้าถามวันเดียวจบไหม
ถ้าถามวันเดียว อืม คนลืม
อ่ะถามทุกวัน
อืม
เจอเจอเจอสูตรนี้ไปไม่เป็นเลยถามทุกวัน
ครับ ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นในทางการเมืองเนี่ย และในทางข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ชาติ เราต้องถามทุกวัน ต้องพูดทุกวัน และบอกกับพี่น้องเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ใครจะดูถูกดูแคลนนะครับถ้ายอมถึงขนาดขายแผ่นดินเสียแผ่นดินนะครับแล้วแล้วมีคนนิ่งเฉยผมก็บอกว่าเราน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วแต่ผมไม่เชื่ออย่างนั้นผมเชื่อว่าคนรักชาติบ้านเมือง
ครับ
จะมีมากกว่าคนขายชาติขายแผ่นดิน และไอ้ความเชื่ออันนั้นนะครับทำให้เรามีความหวัง ประเด็นสุดท้ายครับวันพรุ่งนี้เป็นวันสวรรคตของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า
ครับ
นะครับผมหารือกับทางพี่นกเขา นะครับพรุ่งนี้เราจะงดจัดรายการหนึ่งวัน
ครับ
แล้วก็วันจันทร์ก็มาว่ากันตามปกตินะครับ
อืม นะครับ พี่ตู่ครับ แล้วก็เรื่องของการคอมเมนต์ ลักษณะการคอมเมนต์เนี่ย มันจะมีลักษณะที่หมิ่นประมาทตรงๆ อันนี้ก็หากันง่ายนะครับ แต่ว่าลักษณะที่มันเหมือนกับ ตีกินลักไก่ เหมือนกับจะหมิ่น เชิงหมิ่น เชิงไม่หมิ่น เชิง เชิง เชิงอย่างเงี้ยพี่ ยังไงพี่
เดี๋ยวทีมทีมกฎหมายเนี่ยนะครับเขาก็ละเอียดยิบอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้มันมันเสียเรื่องปกติผมก็ทนนะ
ครับ
นะครับเราเป็นคนสาธารณะปกติก็ทนแต่ว่าการกู่ข่าวร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องอื่นก็กู่ข่าว
อืม
มันก็ไม่ได้พูดความจริงอะไรแต่ว่าผมหลีกเลี่ยงที่จะสนใจเสีย ที่จริงเนี่ยนะครับที่ไปจัดรายการตามช่องทางต่างๆเดี๋ยวจะรื้อกันมา
ครับ
นะครับแล้วก็คงจะไล่กันทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิป
อืม
นะครับนี่พูดสื่อความไม่ได้ยินกันเสียก่อน
ครับ
ไอ้พวกปากดีทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าผมจะไปคือผมคือไปไปสวนเนี่ยนะครับก็ไปยกระดับให้กับคนเหล่านี้โดยไม่จำเป็นแต่อย่างไรก็ตามนั้น
ครับ
นะครับหลากหลายเรื่องราวที่ปล่อยให้ กันมาสองสามปีเนี่ยก็คงจะหลายๆเรื่องเนี่ย
อืม
นะครับที่ยังอยู่ในอายุความก็คงจะต้องจัดการ
อืม